คือในสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมสมัย พวกผมประจำตามแนวชายแดนด้าน เขมรเนี่ย ยุคนั้นมันเป็น ที่เขมรแดงกำลังสู้รบกับพวกเวียดนามเนาะ แล้วเขาก็ชอบตั้งฐานปฏิบัติการต่างๆในเรียงรายตามแนวชายแดนของเราตลอดนะ วันดีคืนดีทหารเวียดนามเข้ามากวาดล้างหรือว่าเข้ามาโจมตีทหารเขมรแดงน่ะถล่มกันไปมาบึมบัมบึมบัมพวกเราก็นอนฟังเสียง ผ่านไปสักพักหนึ่งสมควรแก่เวลาดูท่าทีแล้วเขมรแดงน่าจะเพลียงพล้ำเขมรนี่มันเหลี่ยมจัดนะครับมันมัน เหลี่ยมทุกดอกไอ้พวกเนี้ย มันคิดอะไรไม่ออกอ่ามันก็ต้องหาตัวช่วย คือมันจะหันปากกระบอกปืน ยิงเข้ามาฝั่งเราเลยฝั่งเราก็คิดว่าเป็นทหารเวียดนามมันยิงถล่มเข้ามาในเขตเราเราก็สวนสิครับปรากฏว่ามันก็ได้ผลเนาะ <laughs> ก็คือเอ่อ ไอ้พวกทหารเวียดนามที่กำลังเข้าโจมตีเนี่ยมันก็จะชะงักงานไปบางครั้งมันก็ ช่วยกอบกู้สถานการณ์ที่กำลังเพลี่ยงพล้ำอยู่ของพวกเขมรแดงนี้ได้คือ ไอ้พวกเนี้ยมันเหลี่ยมทุกดอกอ่ะ มันไม่สนใจหรอกเหลี่ยมแบบ มึนๆด้านๆอย่างนี้มัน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 ก็ทำนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝาก ถึงทุกคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนนะครับผมอย่าไปหลงกลมันนะไอ้พวกเนี้ยอย่าไปไว้ใจมันอย่าหันหลังให้มันนะครับเผลอเป็นกัดนะครับไอ้พวกเนี้ย